ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันคร่ำครวญหน้าหนาวจวนไกลห่างช่างน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไป อยากเห็นชายในฝันหันหน้าคืน ลุกนั่งยืนค่ำคืนมองภาพแฟนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมน้องเป็นคนคอยน้อยใจนางขอ นี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่มา ตาเฮาเอ่ยบ่เห็นเขาเลยวันมืดจอบส่องเห็นแต่ของรถดินเจ้าบ้านคนมาคนคอยท่ารออยู่เบิดปีเต็มที่เมื่อไล่ที่จอยตายเบิดแล้วมองไปแถวตลาดกลางบ้านคิดพ่อความหลังเข้าขังชะอยู่
กับพ่อแม่แล้วก็ขอให้พ่อแม่ จงมีความสุขความเจริญ ข้าพเจ้าและลูกหลานทุกคนของข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ดีมีสุขและต่อไปก็ขอให้ พ่อกับแม่จงเจริญสุขด้วยความสามประการ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ไข้ขอให้ท่านทั้งหลายอายุมั่นขวัญยืน120 ปีเข้าพรรษาเด้อ
สาธุ
120 อ่ะ บอก120 ปี
พูดคำไทยหน่อย
ไม่เป็นไร
โอ้ขันกันเลยคนไหม
เด้อ
เรื่อง
ขา
ไหนๆเราก็เป็น ลูกเป็นเต้ากันแล้วเนาะ ดูแลกัน อะไรไม่ดีก็
แม้ว่าอะไรไม่ดีก็บอก
โทรมา บอก แต่ว่า พ่อแม่ กัน นะ เราก็จะต้องกับพ่อเพราะว่าเราสองคนห่างกันก็ไม่ดีกันนะ ก็ให้อภัยกัน เราก็อยู่กันมากี่ปีเนี่ย ความเข้าใจเราทำใจกันดีแล้วเนาะ
4 ปีแล้ว 5 ปีแล้ว
ถ้าไม่ดีก็ว่าไม่ดีดีก็ว่ากันดีก็ใส่กันไปนะขอให้ เราอยู่ในรุ่งเรืองต่างคนก็ต่างอาศัยกันเนี่ยแบบพ่อกับแม่เขาเนี่ย แม่เขาเนี่ย เขาก็ไม่ใช่แม่แท้
แล้วก็จะต้องพูดแล้วก็ต้อง
นะ แม่เขาไม่ใช่แม่แท้
ก็แสบก็จะต้องมีกัน
ก็เหมือนกันว่าแม่บุญธรรม นะแม่บุญธรรมก็ใช่แม่เลี้ยงก็ใช่ เราอย่าไปถือสาความกันครอบครัวใครก็ครอบครัวมัน
พ่อจะเพิ่งพูดนี่เขามีเมนเขาอยู่
พูดให้ฟัง
เดี๋ยวคนที่มันชนกัน
อะไรต่ออะไร
โอ้ยมันชน พอเขาเจอก็ด่ากัน ผมจะเขาไม่ค่อยได้
โอ้
อ้าว
ก็ว่าไปที่
ตรงนี้สำคัญนะ
ก็ยังไม่ได้ขอมาเราด้วย อย่าไปตีกันเลย เราเป็นพี่เราก็ต้องดูแลต้องพูดจาอ่อนหวาน ไม่ใช่โกหกกะห้า ถ้าไม่ได้พ่อก็ตายไม่ได้พ่อก็ตาย ทำเวรทำกรรมนี่นะ พ่อแม่นะพี่น้องให้อภัยได้แต่เทวดานี่ ผมไม่รับรองนะครับ ถ้ามาตามคนของเขาของเรา เราไม่รู้นะ พ่อเขา
คน
เขาเป็นแม่เลี้ยงเขาดีแต่ว่าเขาก็ไม่รับรู้คนเดียว ไม่ได้รบกวนตัวมีอะไรก็สุขกันกินไป เดี๋ยวก็ตายจากกัน
ขอตอนนะ
ขอให้ลูกพ่อ พ่อได้แม่ได้มาแล้ว ว่าจะเอาสักร้อยกว่าหน่อยๆก็เอาละแต่ไปก็ได้ มันก็ไม่กี่ปีไว
เอาสัก120 ปีเนาะ
โอ้
ก็บอกว่าให้120
ผ่านที่แล้ว
ปี
แต่ก็ไม่เป็นไร เราต้องแข็งใจไว้ให้อยู่เหมือนเดิม จิตใจเรามั่นคงแล้วไม่มีปัญหา
เอาไปละ
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
นั่งก่อนบ่เป็นหยังนั่งก่อน
ตอนนี้ก็รับพร
รับความยังไม่ได้ความร้อนเลยนี่ นั่งก่อนนะ นั่งดีๆเด้อผู้ให้พรก็ได้
เดี๋ยวที่ยังไม่ทันตั้งหลักเลย
ให้พรงามๆนะ
เดี๋ยวที่
ก็ได้มาให้พรยะถามาลี
กำลัง
เปิดเบิ้งบ่ได้ได้จะบอกให้เด้อ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตตินังเอตานัง ตังเฮ้ยมาขัดคอท่าน เขาเป็นยังไง ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ สัพเพภวตุ ยะ ยะ ยะโย ยะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต
เอาไป
ภวัต
พ่วงมัด
วันต
แขนให้
ราโยสุขี
เจอเลยก็เอาพ่อ
ทีฆายุโกภวะอภิวาสีริสนิจัง
ทำด้วย
อาปจายิโนจัตตารโอ หาเวลาวัฏทันติอายุวันโน สุขัง
ไม่ได้เลย
สัพพทุกข์สัพพโศก
โอ้
สัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์ สัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางแรมเคราะห์วันเดือนปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายให้หายทุกข์หายโศกหายโรคให้หาเสนียดจังไรอภิวันไทเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุสัพพทุกขสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพเพาะตัวนอกสัพเพาะตัวสัพเพาะกลางวันสัพเพาะกลางสัพเพาะกลางคืนสัพเพาะกลางแรมเพราะวันเดือนก็ดีเข้ามาก็ร้ายหายไปหายทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยเนียดจังไร
แค่ได้แทน
วันใจสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุสัพพทุกขสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์กลางเพราะวันเดือนปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายหายไปให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้มาเสนียดจังไรอภิวันใจสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ สาธุ
จะเอาอะไร
ไม่ได้บอกได้ผูกแขนอ่ะ
ฮะ ไม่ต้องผูกก็ได้มั้ง
ไม่ได้ อยากผูก
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็น
ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไร
เอาละเอาจบ
โอเคเนาะ
จะเอาอะไรให้เขาอ่ะ
เอาอย่างไรจะ
เดี๋ยวถาม
อะไร
จะเอาข้าวไม่ได้อะไรให้เขา
โอ
โอ้
ย้จะอะไรจะ
เดี๋ยวยังไม่ได้เตะ เรียบร้อยเลยแม้เนี่ยอย่างเนี้ย
เขาจะไปพรุ่งนี้
เวลาเราสวดขัดคอ เราก็ล่มเลยที
ลืมเลยลืมเลยใช่ไหม
ลืมเลยเราก็ไม่ได้ท่องทุกวัน
เอาบอลนั่งก่อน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 เดี๋ยวจะกินของแกนั่ง แต่ทำก็ตอกไปแกหน่อยดิ
เอาละเรา ก็รู้กันอยู่เนาะ ทำอย่างนี้เราก็ดีที่สุดแล้ว
นี่อยากมาทำอย่างนี้แหละ
ดีมาก มันต้องตั้งให้ถูกแบบเพราะว่า คนที่ มีคุณวุฒิสูงต้องอยู่ทางเหนือ เนี่ยอย่างพระเนี่ย จะถ่ายรูปภาพนี้ด้วย
พ่อจะเอาแบบหล่อขนาดไหนพ่อ
ภาพพ่อภาพแม่
พ่อจะหล่อขนาดไหน จะหล่อขนาดไหน วันนี้สงน้ำพ่อสงสาร ตรงมือกันสิพูดที่ว่าวันอะไรสงกรานต์
วันนี้ สงกรานต์ก็เลิกมาหลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่หมดสงกรานต์เนาะ ก็โชคดีมีชัย
พูดแบบนี้ตบมือ
พอดี ลูก ก็มาจากอำเภอเชียงราว ก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็พอดีสรงน้ำขอให้มีโชคมีชัย ขอให้มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดว่าเป็นปีใหม่แล้วนะขอโชคดี ตลอดไป
ตลอดไป
ตลอดไปตลอดไปขอให้ร่ำไปรวยและถูกหวยรวยเบอร์นะ
สาธุมันไป ไปนะพ่อเนาะ ตั้งใจมา